โก้เนี่ยมันเป็นเด็กขี้เกียจ
เออ
มันเป็นเด็กฉลาด
เออ
ลุงแกก็จะตายอยู่แล้ว
เออ
ลุงเขาเลยบอกว่าไอ้โก้พ่อไม่มีสมบัติอะไรจะให้เจ้าหรอกนะ
เออ
พ่อมีแต่หนังกระติกวิเศษเนี่ยที่จะให้เจ้า
หนังกระติกพิเศษด้วยเออ
หนังกระติกวิเศษแต่ที่จริงแล้วมันเป็นหนังกระติกธรรมดา
พ่อหลอกเหรอ
หลอกแค่อยากจะให้มันรู้จักทำมาหากินไง
อ๋อ
เพื่อพ่อมันก็ตายไปแล้ว
เออ เออ
ไอ้โก้ก็เอาหนังกระติกไปยิงอะไรไม่ถูกสักอย่างเลย
เออ
ก็มันยิงไม่เป็นไงทีเนี้ยในเมืองอ่ะ
เออ
พระราชาเนี่ยเขามีเทศกาล
เออ
ใครที่สามารถล่าสัตว์ใหญ่และดุร้ายที่สุด
เออ
มาได้จะยกเมืองให้ครึ่งเมืองแล้วก็จะยกลูกสาวให้ด้วยเวลาหมดการแข่งขันก็คือ
เออ
3 โมงเย็น
เออ
ก็ออกหาสัตว์กันแต่เช้า
เออ
ได้เก้งได้กวางมามั่งได้หมีมามั่ง
เออ
ไอ้มักกะทายกก็ประกาศอ้าวมีใครใหญ่กว่าหมีอีกไหม
เออ
มีใครใหญ่กว่าหมีไหมไอ้โก้เดินอยู่ในป่ายังไม่ได้อะไรสักอย่างเลย
เออ
จะหมดเวลาอยู่แล้วเดินไปเจอกับดักเสือ
เออ เออ
เป็นหลุมพราง มีเสือโคร่งตัวเบ้อเร่อเลยนอนตายอยู่
เออ เออ
ตกลงไปในหลุมพรางไอ้โก้ก็ขึ้นไปลากมา
เออ
เมื่อมันจะทำยังไงให้คนเชื่อว่ามันเป็นคน ล่าสัตว์ตัวนี้มาได้
เออ
มันก็เอาลูกหินนะ
เออ
ยัดเข้าไปในตูดเสือ
เออ
10 ลูก
เออ10 ลูก
มันก็แบกเสือไปเอามากระทายกเขาก็ประกาศเอ้ามีใครใหญ่กว่าหมีไหมโก้แม่งโยนเสือเข้าไปเลยขึ้นพระราชาตกใจไอ้สัตว์มึงมาได้ไงวะเนี่ยสัตว์ใหญ่ดุร้ายขนาดนี้
ลูก เออ เออ
ไอ้โก้ก็ชูหนังกระติกเลยนี่ผมยิงเข้าตูดเสือ10 ลูกเนี่ยเสือจุกตายไปแล้ว
เออ
พระราชาก็เฮ้ย มันจะยิงเข้าตูดเสือได้ยังไงวะเสือมันก็มีหาง
เออ เออแม่นจัดเลยนะ
มันแม่นจัดเลย
เออ
มึงผ่าท้องเสือมาดูดิ
เออ
ผ่าท้องเสือมาเจอหนังกระติกเจอลูก
ลูกเออเจอลูกจริง
10 ลูก
ไปชี้ที่ขยันไปก่อนแล้ว
เขายัดไว้ก่อนแล้วโอ้โหชื่อโด่งดังเลยตอนนี้
เออโอ้โห
เป็นลูกเขยโก้
เออเสือโก้แล้ว
เป็นลูกเขยโก้ทีนี้เจ็บทีเนี้ย
เออ
มันมีข่าวมาว่าอีกเมืองหนึ่งเนี่ยจะมาตีเมืองไอ้โก้
เออ เออ
พระราชาเขาก็ไม่มีแบบทหารฝีมือดีนะ
เออ
เห็นจะมีแต่ไอ้โก้นี่แหละที่ว่ามีวิชา
เออ ปราบเสือเออ
ไอ้โก้มึงเข้าไปดักเนี่ยมึงพาทหารเราเนี่ยเข้าไปดักไปฆ่าศึกในป่าดิอย่าให้มันมาประชิดเมืองเดี๋ยวชาวบ้านจะเดือดร้อน
เออ เออ เออ
ไอ้โก้ก็เอาแล้วชิบหายแล้วจะทำไงไอ้โก้เขาก็หอบเงินหอบทองเตรียมจะหนีไง
เออ เออ
พาทหารไปขี่ม้าไปพอถึงหน้าป่าไอ้โก้บอกไอ้พวกมึงรออยู่เนี่ยเดี๋ยวกูเข้าไปปราบมันเองแค่กูคนเดียวก็พอแล้ว
เออ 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 เออ
แต่มันจะหนีที่จริงแล้วอ่ะ
เออ
พอมันขี่เข้าไปแล้วทีนี้มันไปเจอโจรป่า
เออ
โจรป่าเนี่ยมันดักปล้นเสบียงข้าศึกอยู่
เออ
ไอ้โก้เขาก็จอดกลัวโดนปล้นทองเนาะ
เออ
ทีนี้พอข้าศึกมาที่จะมาตีเมืองไอ้โก้เจอโจรป่าปล้นเสบียงฆ่าตายเรียบเลย
โจรป่าฆ่า
โจรป่าฆ่าข้าศึกตายเรียบเลยไอ้โก้ก็เอาเฮียเอ้ยทำไงวะเนี่ยได้ผลงานอีกแล้ว
เออ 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 เออ
เอาก้อนหินไปยัดตูดข้าศึกทีละคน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 
เออ
ไอ้ทหารไอ้โก้ว่าเอ้ยมันไปนานจังวะ
เออ
ขี่เข้าไปดูเจอไอ้โก้ยืนชูหนังกระติกอยู่ท่านี้โอ้แบบว่าเท่จัดเลย แบบว่าเท่จัดเลย
แต่ว่าคุณปราบหมดแล้ว
แปลหมดแล้ว
เออ
พระราชาตกใจโอ้โหไอ้โก้คนเดียวเลยเนี่ย
เออ
ผ่าท้องออกมาดูมีก้อนหินคนละก้อน
ไอ้โก้ชัวร์
ทีนี้เลื่อนขั้นเป็นอำมาตย์โกะแล้ว
อำมาตย์โก้
อำมาตย์โกะดังเลย
เออ
ทีนี้ไอ้พวกโจรป่าเนี่ยเสบียงเขาหมด
เออ
ไอ้หัวหน้าโจรเขาบอกเฮ้ยมึงช่วยกันคิดเดี๋ยวจะไปปล้นใครต่อเนี่ยไม่มีจะแดกแล้ว
เออ
ไอ้ลูกน้องมันก็บอกว่าอำมาตย์โกะไงท่านอำมาตย์โกะรวยตอนเนี้ยเบิบหัวหน้าโจรแม่งก็ตกกระบาลเลยบอกไอ้สัตว์มึงไม่กลัวมันยิงหนังกระติกเข้าตูดมึงเหรอ ไอ้ลูกน้องมันก็ว่าเออแล้วกูจะทำยังไงให้โกะยิงหนังกระติกไม่เข้าตูด
เออ
มันบอกงั้นเราเอากระทะปิดตูด
เออ
ไอ้โกะก็ยิงไม่โดนแล้ว
เออ
ใช่ไหมมันก็เอากระทะปิดตูด แล้วก็เอาอีดาบเนี่ยกำลังย่องขึ้นบ้านไอ้โกะ
เออ
กำลังย่องขึ้นบ้านไอ้โกะไอ้โกะก็เสือกนอนละเมอ
เออ
พวกมึงทำเหี้ยอะไรกันเดี๋ยวกูหนังกระติกยิงตูดได้หมดเลยหัวหน้าโจรไม่ยิงแม่งออกใจเลยแม่งตับเลยวิ่งเลยดาบเนี่ยแม่งก็ไปเคกับก้นกระทะกงเกงกงเกงกงเกงบอกเฮ้ยพวกมึงดูเนี่ยกูวิ่งมาไกลแล้วแม่งยังยิงกูโดนอีกเหรอเนี่ยไอ้ตัดแม่งกูวิ่งวิ่งหนี